ปลานิลจิตรลดา อาหารแห่งชีวิตที่ทรงพระราชทานให้แก่คนไทย เมื่อปี 2496 หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุด ซึ่งสถานการณ์ของประเทศไทยในเวลานั้นกำลังเผชิญวิกฤตจนแทบสิ้นเนื้อประดาตัว ประชาชนทุกข์ยากแสนสาหัส พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเสด็จขึ้นครองราชย์ พระองค์เริ่มต้นการทรงงานทันทีเพื่อแก้ไขปัญหาที่ราษฎรประสบอยู่อย่างเร่งด่วน นั่นคือการสาธารณสุขและโภชนาการ เพื่อให้ประชาชนรอดพ้นจากความทุกข์ยาก กระทั่งเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2508 สมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะแห่งประเทศญี่ปุ่น ทูลเกล้าถวายปลาน้ำจืดในตระกูลทิลาเปียจำนวน 50 ตัว พระองค์ทรงนำไปเพาะเลี้ยงที่พระตำหนักจิตรลดา เมื่อขยายพันธุ์ได้จำนวนมากแล้ว จึงทรงพระราชทานให้แก่กรมประมง 10,000 ตัว เพื่อทำการขยายพันธุ์เพิ่มขึ้นอีก และมีพระราชประสงค์ให้กรมประมงปรับปรุงพันธุ์ปลานิลให้ดีขึ้น ให้มีตัวโต มีเนื้อมาก ดังนั้นปลานิลที่เพาะเลี้ยงในสวนจิตรลดา จึงมีชื่อเรียกว่าปลานิลสายพันธุ์จิตรลดา นอกจากนี้ยังมีพระราชดำริให้กรมประมงรักษาสายพันธุ์ปลานิลแท้ และนำไปแจกจ่ายให้แก่ราษฎรเพาะเลี้ยงต่อ พร้อมกับปล่อยลงในแหล่งน้ำให้ขยายพันธุ์ตามธรรมชาติ เพื่อเป็นแหล่งอาหารโปรตีนของชุมชน นับจากจุดเริ่มต้นวันที่ 17 มีนาคม 2509 จนถึงวันนี้ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณในการพระราชทานปลานิลสายพันธุ์จิตรลดาให้แก่ประชาชน สมดังพระราชประสงค์ที่ทรงต้องการให้พสกนิกร มีอาหารโปรตีนบริโภคอย่างทั่วถึง ไม่ขาดแคลน และได้พลิกชีวิตให้กับเกษตรกร มีเกษตรกรทำฟาร์มเพาะเลี้ยงปลานิลที่ขึ้นทะเบียนกับกรมประมงจำนวน 280,000 ราย มีผลผลิตปลานิลรวมประมาณ 200,000 ตันต่อปี มีมูลค่าทางเศรษฐกิจเฉลี่ย 12,000 ล้านบาทต่อปี ซึ่งผลผลิตเหล่านี้ล้วนเกิดจากสายพระเนตรอันยาวไกลของพระองค์ ปลานิลอาหารแห่งชีวิต ที่ครั้งหนึ่งได้สร้างอนาคตสดใสให้แก่เกษตรกร และสร้างรายได้มหาศาลให้แก่ประเทศชาติ 6 ประโยชน์จากปลานิล มีโอเมก้า 3 มีโซเดียมต่ำ ไม่มีไขมัน เป็นแหล่งโปรตีน มีคอลลาเจน ดีต่อหัวใจ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ไม่มีความทุกข์ใดของคนไทยที่พระองค์มิได้ทรงแก้ไข ทรงสามารถพลิกฟื้นวิกฤตของแผ่นดิน ให้กลายเป็นความสุขของประชาชนได้เสมอ นับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่ส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทยตราบนิรันดร์